พระมหาเจดีย์ วัดผาซ่อนแก้ว
พ่อเขาทำอะไรใหม่
ทาสีใหม่มั้ง ทาสีใหม่ ตรงนี้ก็กำลังปฏิสังขรณ์ใหม่ พระเจ้าห้าพระองค์ เดี๋ยวเราจะเข้า พระมหาเจดีย์ เด็กๆมา ยาแนวไม่ใช่แนวยา <laughs> ไม่ได้เข้ามาหลายปีแล้วเนี่ย
ใช่หรือเปล่าเรารองเท้าเราอยู่นู่นนะ
เนี่ยฮัดพระนอนฮัด พระนอนประจำปีเกิดฮัด
แม่ทำอะไรแรก
สงสัย ภายในก็ จะเป็นอย่างนี้นะ มี ร่วมทำบุญชุดสังฆทาน เอ๊ะมีกลิ่นขี้แมวเหมือนเดิมไหมเนี่ย
เข้าวัดใส่หมวกด้วย
ฮะ
เข้าวัดใส่หมวกด้วยเกียรติถึง
เข้าวัดก็ต้องถอดหมวก
บูรณะ
บูรณะปฏิสังขรณ์
ใช่ไง
งดใช้เสียง ทางเข้า มีล็อก ชั้นสองก็ จะเป็น ไฟแสงสี
ยืนตรงนี้ไม่ต้องไปไกลตรงกลาง เออนั่นแหละ
ภายในจะเป็นแบบนี้นะครับ ภายในชั้นสอง เป็น ดาวดึงส์ <laughs> เราไม่เคยขึ้นมานานแล้วนะเนี่ย อาคารเนี้ย นานมากแล้วไม่ได้มา บนอาคารนี้เนาะ ลูกแก้ววิเศษ
ฮะ อะไรนะพ่อ
<laughs> ลูกแก้ววิเศษ
อ๋อ แก้ว
เขาทำ ข้างบนสวย เดินรอบนึงแล้วเดี๋ยวขึ้นชั้นสาม อ้าวขึ้นตรงนี้ได้เลยนี่
ป้ารู้ช่องไหม
นี่มาขึ้นตรงนี้เลย เด็กๆอ่ะ อ๋อเมื่อกี้ขึ้นทางล่างเขาขึ้นทางกลางเขาก็มาได้เนี่ย เมื่อกี้มาทางกลางก็ได้เราไม่รู้
เดี๋ยวรอเด็ก
ได้
เหนื่อย
<laughs> เดี๋ยวพ่อไปลองบนนะ ขึ้น ชั้นสามครับ อันนี้เป็นบันไดเวียน ขึ้นไปชั้นสามโอ้มันยังไม่หมดอีกนะเนี่ย ชั้นสามละ ก็จะ เป็นรูปรัชกาลที่ห้า วนซ้าย เป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าห้าพระองค์จำลอง มีบันไดเวียนขึ้นไปชั้นบนอีก ชั้น3กำลังจะติดเอ้าสองสาวติด ป้ายให้ตรงวันเกิดนะลูก
อันนี้ของพ่อแม่ค่ะ
อ๋อนั่นพ่อแม่
แล้วหนูสีอะไรวะเนี่ย
อ้าวหนูเกิดวันอังคารสีชมพู นี่ของหนูอันนี้ นี่แหละแถวนี้แหละ วันอังคาร ก็ม้วนๆนั่นแหละ น้องแอร์เรียบร้อยเหรอลูก ขึ้นชั้น4ชั้นสุดท้ายป่ะ
ไปละ
<laughs> น่าจะชั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้ ลมเย็นสบายนี่ เจดีทองคำ มาอยู่ชั้นสุดท้าย มาขึ้นมาลูกลมเย็นเย็นเฮ้ยยังไม่หมดอีกอะ ยังมีอีกชั้นหนึ่งอะ ยังไม่หมดเลยลูก ยังมีอีกเนี่ย ขึ้นมา ดูสิ ไหนๆมาแล้วเนาะ นี่น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว ถึงก็หอบเลยครับ ดูความสวยงาม นู่นที่เห็นไกลๆนั่นคือโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนนี้ มุมมอง พาโนรามา360 องศา <laughs> อะไร ข้างบนนี้มีอะไร มีวิวสวยนะ เดี๋ยวจะพาเดินดู 360 องศา บริเวณยอด ของปราสาทนี้นะครับ ใครยังไม่เคยมาก็มาได้เลย วัดผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ มาชมความสวยงามอลังการได้นะครับ ส่วนชั้นสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็คงมีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Captain MUAL2027 ด้วยนะครับ